โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ โอเคฮะ ก็หลังจากที่เมื่อวานสุ่มโกริบาสไปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาทดลองใช้กันดีกว่าครับ แต่ว่ายังปั้นไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ มันต้องใช้เวลาสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ เพราะว่ายังเปิดแผ่นทักษะเปิดอะไรยังให้ไม่ครบเลยอะ พวกฟาร์มทักษะอะไรเงี้ยก็ยังไม่อัพเต็มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสักหน่อยนะว่า พลังเท่าไหร่ละ ตอนนี้โกริบาสก็พลังรบรวมก็ 11 ล้านนะครับ ยังไม่มีอะไรมากนะ พลังโจมตี 1,300,000 นะครับ HP 6,900,000 นะฮะ ก็ แผ่นทักษะ ยังเปิดไม่ครบเลย ได้แค่ 4 ช่องครับ ขั้นสูงยังไม่ได้เปิดนะฮะ ไอเทมเฉพาะก็ 2 ดาวนะครับ กะจะมากดอาวุธนะ แต่ว่าเอ้า มันหมดไปแล้วอ่ะ ก็คือดีแล้วแหละ ซอมบี้แมนเราถือว่าโชคดี อุปกรณ์ก็ใส่เป็นเซตไส้บอกนะครับ อัตราคลิ แล้วก็ damage cri นะฮะ นอกนั้นก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่สวยนะ การ buff แผ่นนี้ต้องรีหาใหม่ แต่ว่าการ buff พลังแล้วก็การ buff ข้างมังกรก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยว ไปลองดูกันสักหน่อยนะครับ ในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะฮะ Let's go เมื่อเช้าก็ได้ลองเล่นไปละ มา คนนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ซ้ายขวาก็มีแต่บอทนะฮะ คนนี้มีคน แล้วก็แทงท็อปด้วย โอเค ได้เวลาแก้แค้นแล้วฮะ เอาของความเร็วมาให้โซนิกนะครับ อัพไว้ เดี๋ยวเดือนหน้าก็เป็นซอมบี้ละ จะได้ไม่ต้องมาเสียเพชรลีฮะ ไปครับ อัศวินจักรกล ulti เข้าไปก่อนหนึ่งที6,700,000 แล้วก็ passive จากทะเลฮะ เข้าไปหวดอัศวินจักรกล 13 ล้าน แล้วต่อด้วยการไล่โจมตีจากแผ่นกลยุทธ์ครับ โกเคสึเตะเข้าไป1ดอก โซนิกเข้าไปไล่โจมตี โอ้โห แต่ว่าเม็ด gem ฝั่งเขาก็เยอะเอาเรื่องนะครับเนี่ย ดูดิ เม็ด gem แทงท็อปล้นแล้วนะฮะ โกริบาสไล่เข้าไป ulti ติดพิษไป 4 ตัวนะฮะ แทงท็อปมาสเตอร์ ulti สวนคืนมานะครับ เหมือนว่าจะเป็นแผ่นไล่โจมตีใส่ให้ฝั่งฮีโร่นะ ฝั่งเขานะครับ ทะเล เอ้า สรุปใส่ใครวะ ทั้งปีศาจทั้งฮีโร่ไล่โจมตีเลย โอเค ทะเลเราเข้าไปหวดเต็มๆ 28 ล้านเข้าไปที่แทงท็อปนะครับ สะท้อนหรือเปล่า เอ้า damage ไม่รู้ว่าสะท้อนหรือเปล่า โกริบาสเรา ulti เข้าไปที่ 28 ล้านนะครับ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ แล้วก็ถึง turn โซนิกฝั่งเขาฮะ โจมตีธรรมดาสวนขึ้นมา ไม่ได้ตั้งค่าให้ได้ ulti นะฮะ แล้วก็แทงท็อปมาสเตอร์ ulti เข้ามาจังหวะนี้ครับ 25 ล้านฮะ ยังยืนไหวต่อด้วยทะเลเข้ามาหวดอัศวินจักรกลของเราหนึ่งที6,400,000 โอเค ไทเกอร์เข้ามาจิ้ม1ดอก ต่อด้วยเกริวฮะ เอ้า แทงท็อปมังสวิรัตโดนพิษตายไปนะครับเมื่อกี้โดนระเบิดตู้มองไม่ทันเลยนะฮะ ระเบิดไปอีกหนึ่งทีแต่ว่ายังไม่ตายฮะทะเลเข้ามาหวดก่อน10ล้านระเบิดหรือเปล่า จะมีใครตายแล้วอ้าวโซนิกโดนระเบิดตายเกริวก็ใกล้ตายแล้วนะฮะฝั่งเขาอัศวินจักรกล ulti เข้าไปที่4,800,000น่าจะไม่รอดนะฮะเกริวเรียบร้อยครับโกเคสึก็หวดเข้าไปที่อัศวินจักรกลหนึ่งที4,900,000ถึง turn แทงท็อปมาสเตอร์ฝั่งเขาแล้วฮะปาหินเข้ามาดอกนี้ผางก็ให้10ล้านนะครับ ไทเกอร์เข้ามาจิ้ม1ดอกโอ้โหฝั่งเขาโดนพิษเกือบตายหมดแล้วนะ อัศวินจักรกลฝั่งเขา ulti เข้ามา ดูดิแทงท็อปมังสวิรัตเรายังยืนไหวนะฮะแต่ว่าเกือบตายเหมือนกัน โกริบาสเข้าไปไล่โจมตีติดพิษไป2ตัวแทงท็อปมังสวิรัตต่อยเข้าไป1ดอกเข้าสู่ turn ที่2นะครับโซนิกไม่ได้ ulti นะฮะโจมตีธรรมดาไป passive จากทะเลฮะ อัศวินจักรกล ulti เข้าไป1ล้านต่อด้วย passive จากทะเลลึกหวดเข้าไป1ที6,700,000นะครับเก็บอัศวินจักรกลฝั่งเขาไปได้แล้วก็โกริบาสเข้าไปไล่โจมตีก่อน1ดอกมาทะเลเราก็หวดเข้าไปที่แทงท็อปมาสเตอร์ผางเขาให้28ล้านครับยังไม่ตายนะฮะ โดนสะท้อนกลับมา4 ล้าน7แล้วก็โกริบาสเข้าไปอีก8,700,000มาน่าจะโดนพิษตายนะเนี่ย2ตัวเนี้ยถึงเทิงทะเลฝั่งเขาแล้วฮะหวดสวนขึ้นมาที่อัศวินจักรกล ยังไงฮะ โดนพิษตายเรียบร้อยครับโอ้โห โคตรเอาดู damage โกริบาสฮะ 65% โอ้โหตัวเดียว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตัวมันก็โกงอยู่นะ กัดกร่อนรัวๆเลยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะครับไม่อยากนึกภาพเลยถ้ามีอาวุธจะขนาดไหน โอ้โหอะ ของโซนิกเดี๋ยวให้ดูก็อัพดาวรอซอมบี้แมนนะครับนี่นะฮะใส่เป็นเซตใส่บอกนะ5ดาวอยู่ดาว ก็ยังอยู่กับด้วงกับเกลิวอยู่นะครับยังให้มาไม่หมดนะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยมาหาใหม่หาเพิ่มนะฮะโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ